โอเคฮะ สวัสดีทุกคนด้วยครับผมนี่คือรายการ Palmyupdate นะฮะ อยู่เกม Shinobi Nightmare ก็เป็นเกมที่เพิ่งเปิดมาของค่าย Gumi นะครับผม มาร้อนและก็ ผมจะมาลอง test ระบบ Google มันเป็นระบบของอะไรนะ Google Play ที่เป็นอัดวิดีโอนะครับผม มันเพิ่งเข้าของมือถือผมก็มาลองดูเดี๋ยว
死んだお母さんの
ว่าคำได้เริ่มไปแล้ว ก็คลิปนี้จะเป็นการ จะเรียกว่า preview ได้นะฮะ preview gameplay เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูว่า เกมนี้เป็นลักษณะประมาณไหนนะฮะ แล้วกระตุกก็ ไปด้วยนะผม เพราะว่าอัดสดจากมือถือเลยก็ เป็นงี้แหละ นะจ๊ะ loading ฮะ นี่ก็อยู่หนึ่งของเกมเลยนะผม เกมนี้เป็นเกม turn based นะฮะ ตี ไปเรื่อย
油断しないで。
ๆกว่าจะถึง turn ของอีกฝั่งก็
宝箱ね。
ถึงจะหยุดตีนะ เดินได้310องศา ตามที่ทางมันมีนะ แล้วก็ของเก็บ
占領箱よ。
แล้วก็เก็บเงิน เดินก็ ไปเอาของ monster เวลาเราเจอถ้าเป็นมอนธรรมดา จะเป็นตาเอเราเหมือน โปเกมอนนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ย กระตุกหรือเปล่า ดูก่อน ปุ๊บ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 
みんな油断しないで。
ก็เราสามารถเลือกตัวที่โจมตีได้เหมือนเกม turn-based ทั่วไปแล้ว ก็ Attack Guard อะไรก็ว่าไปนะฮะ buff มู ตีฮะ ปึ๊บ ธนู
外さない。ダウンを見逃
โอ้ย สีของม่วงลูกไฟเมื่อกี้ก็คือ หลอด เพิ่ม MP นะฮะสำหรับไว้ใช้
これでどうかな。
skill ของ ตัว ตัวละครหลักของเกมนี้จะมีประมาณ4คนถ้าผมจำไม่ผิด เป็นผู้หญิง4คนเลยฮะ Loading โอเค
チャクラはうまく活用するのよ。
กีเวนเพิ่มพอนี้ข้างหน้าจะเป็นบอสนะฮะ บอสของ แบบนี้ แล้วก็ต้อง เอ้า <laughs> เดินเล่นเจอมอนเลยตู ไม่เป็นไรฮะ ถือว่าฟาร์มเลเวลของการ์ดไปด้วย ผมจะใช้เป็นการ์ดแล้วกันเพราะว่า
導き。
ใช้ตัวละครมันก็แปลกๆ item escape ไม่ สามารถเป็นโหมดเป็นอย่างเงี้ยก็คือ เปลี่ยนตัวละครก็จะเป็นอีกคำสั่งนะฮะ มันจะเปลี่ยนเป็นการ์ดที่เราใช้เล่นก็ได้ ตีไป รู้สึก skill ใช้ได้แล้วผมจะใช้ skill ให้ดู ใช้ skill ให้ดูแล้วกัน กากๆนะเพราะว่าเป็นการ์ดการ์ดฟรีนะฮะ คนมีหมดแหละไอ้ตรงแกะ
そこが急所ね。
เรียบร้อย แล้วก็จะเก็บ MP ไปสู้กับบอสกันนะครับผม เกมนี้จะมี Special Skill นะฮะ แต่ว่า นะมันจะติดที ต้องพูด Special End ดิ มันจบ
宝箱ね。
ตีเขาเรียกว่าอะไร จบมอน stage นั้นแล้วมันจะขึ้นให้เราดูนะฮะ มันกินแรมมาก
皆さん気をつけて。
จบบอสให้เร็วที่สุดนะครับผม ชวิง วีคเวลามันมึนอย่างเงี้ย ข้อดีคือน่าติดนะฮะ เสร็จ
神の声に従って。
ยูเค นี่มันลุมตีนจะชัด ประมาณนี้นะฮะ 208โนกาด ก็จะซ้ำไปด้วย skill นี้ไม่ต้องห่วงฮะ มันแยก MP กันอยู่แล้วฮะ มันใช้ไปเถอะ วีเรียบร้อย 107 แล้วก็จบด้วย ไม่ใช่นะ แงะ
早く戦をなくさないと。
จบแล้วฮะ เป็นตัวเกม เป็นเกมที่หนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะ สำหรับคนไม่มีคอนโซลนี่เล่นเพลินๆเลยเกมอย่างนี้ จบสิ จบไหมฮะ
よくついてきたわ。
Yes that clear ปิ้ง อีพี อัพ อัพ ไม่อัพเว้ยเฮ้ย ไม่เป็นไร โอกาสหน้ามีอะ โอ้โห ของผสม หนึ่งดำหมดเลยนะฮะ แอดเพื่อนไหม ไม่ฮะ เขายิง
準備はできてるの？
ตัวแจกนะ อย่าไปคิดมาก ดูแต่แบบ 5 ดาวมา อย่าไปเล่นอีเวนต์ daily เลย สุดยอด จะบอกก่อนนะว่าคลิปนี้ผมจะไม่ตัดไม่อะไรทั้งนั้น เพราะว่าจะไม่เอาลงคอมแล้วก็จะอัพผ่านมือถือเลย ก็ขออภัยในแบบ ภาพ ฟิลเตอร์หรือว่าความคมชัดหรือว่าอะไรผิดเพี้ยน หรือไม่เต็มจอคอมพิวเตอร์ของทุกท่านผมจะไม่ได้เช็คนะฮะ
行くわよ。油断しないで。
ก็วันนี้ก็มาลองระบบ แอปวิดีโอเฉยๆ ตัน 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 แล้วก็ถ้าเสียงผมอื้อก็คือตอนนี้เป็นหวัด อยู่นะฮะ
千両箱よ。チャクラはうまく活用するのよ。
ผมลืมบอกเมื่อกี้ที่เก็บไปมันคือเพิ่ม MP ของตัวละคร นะฮะ ก็บอกของการ์ดที่เป็นของตัวละคร กี่นาทีเนี่ย ไม่มีเวลาดูด้วย เออ
ごぼうの湯は最強。を見せてあげる。
แต่เกมนี้ภาพยังไม่สวยคมเท่าไหร่สู้นี่ไม่ได้นะฮะ
落ちな。
เกมเพิ่งออก
ダウンを見逃さないで。
เมื่อ เนี้ย
油断していると。
ของ DMM นะฮะ ออสคอนิคอล
終わらせるよ。
ภาพสวยกินแบบ ด้วย เราจะใช้ทำให้ตาย
ダウンを見逃さないで。
แต่5ดาวอ่ะ อย่าตีอย่าตีกาดไป อุ้ย27วิ20เฮ้ยอยากดู5ดาวตีเลย ดูจะดู5ดาวตีฮะ ไม่ยอมให้ตีเลยเนี่ย มาแล้ว skill special ไม่ติดนะฮะ โอ้โห เซ็งเลยตู คุณผู้ชมก็ต้องไปดูเองนะ special เอากัน
闇に沈め。
เยเค
僕の前に立つか。
ก็ไว้ได้5ดาวมาเมื่อไหร่จะอัด วิน มาลุ้นดีกว่ากล่องนี้ผมว่าได้ตัวละครนี้แน่นอนฮะ เพราะทำไมจะโฆษณากันขนาดนี้ เมื่อกี้ผมกดแอดเพื่อนหรือเปล่า เริ่ม ไม่จบ
次の任務。
โอเค แล้วไงต่อ นะ <laughs> สามไม่พี่เหรอโคตรน้อย Animation 2 ได้อยู่แล้ว100% ตัว2ตัวบนนะฮะ กับ ที่ผสม แอดไหม แอดสิครับ รอ เขารับด้วยเถิด5ดาว โอเคฮะ อ๋อ ขอโทษครับ ไม่ใช่บัฟไอ้นี่ ไม่ใช่บัฟ ไม่ใช่บัฟ damage หรืออะไร แต่มันคือการเพิ่ม เพราะว่าสังเกตตรงเนี้ย 56% มันลดเรื่อยๆเลย เราสามารถเลือกตัวละคร4ตัว ตัวไหนก็ได้มาเล่นเรื่อยๆนะฮะ แต่เอฟเฟกต์การ์ดมันเท่าเดิมนะฮะ มันไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันไปมาก ไหนลองสิ 1,000 คุณต้องการฮะ ใช่ไหม ใช่จริงด้วยฮะ พักผ่อนความเหนื่อย ก็ถ้าเติมก็คงน่าจะเต็มแล้วก็ ว้าว <laughs> ไม่ได้โฟกัสต้นคอเลย โฟกัสแต่น้ำ อย่า โอเค เมนู ไม่ กับเมนูหลัก ติดตัวอัด เดี๋ยว ย้ายได้ไหมอ่ะ ไปโฮมดิ หน้าเมนูจะเป็นประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวไม่ได้เข้าด่านแล้ว
私ももう
หน้าเมนูแหลกนี่ก็ มันลำบากมากในการเล่นต่อไปของท่าน อ้าว จดหมายมาฮะ ไปรษณีย์ไทย ขนส่งทั่วไทย ใส่ใจคุณทุกเวลาหรือไม่ เงิน 10,000 10,000 20,000 10,000 ยา สีแดงพอยต์นะฮะ เฟนพอยต์ ส่วนตัวสีขาวนี่นะ ตัวอัพเวลปะ ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ <laughs> ดูบอก โอเค ไหนๆก็เป็น
任務が終わったら
การแคสทั้งทีจะ
街に買い物にでも行かない？
สวิตทุกท่านด้วยการ
そろそろ新商品が入ってるかも。
ใช้สวิตเลยเหรอ อ๋อตัวละครพักแล้วมันจะหายไปเลยนะฮะ สังเกต เป็นซากุระตัวละคร
やりたいって？
เอาเป็นว่า
お菓子持ってきなよ。
สุ่มกันเดี๋ยว ไหนๆก็อ่านทั้งทีนะฮะ สุ่มโชว์ซะหน่อย ขอ4ดาวขึ้นนะฮะ จะดีใจมาก ตอนนี้มี อีเวนต์สุ่ม 40 เพชร 10 ตัว เรท 2 เอ้า ไม่ใช่ เรท 4 ดาว 2 ถึง 3 2 ถึง 3 นี่คืออะไรไม่รู้ แต่ว่า 4 ดาว ไม่คุ้มฮะ ดูกระชาดี 50 10 ครั้ง ตอนนี้มี 25 เองอะ โอ้ย โหลดดิ้ง เกียร์วุฒนะฮะ สวยอยู่ มี แบบป้าแจ่ม นี่น่าเป็นตัวอัปเกรด นะครับ เป็นพอยต์ไม่มีเหรอ ตัวสุ่มเป็นพอยต์หาย เจริญฮะ ตรงนี้เหรอ นี้น่าเติมนะฮะ ราคาเติมนี่ก็แพงชิบหายเลย เดี๋ยวสุ่มกันธรรมดาไม่มีเหรอ 2,000 จะไปเลยฮะ3 ดาว3 ดาวเป็นขั้นสูงสุด ไม่สูงสุดหรอกแต่ว่า ผมเห็น3 ดาวมันก็เยอะสุดแล้วอะ ของเฟรนพอยต์ส่วนใหญ่นะ จงบอกก็เถิด ตัวอะไรจะออกมา เอื้อ ยามิโกะได้ตัว ผสม ตัวนี้น่าจะเป็นตัวสู้ ดูแป๊บ อ่ะฮะ 9 9 โอเคฮะนี่จะเป็น ตัวอัพดาว อ่ะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิป เป็นว่าโทรศัพท์ร้อนฟุด ไหม้มือมากตอนนี้ สำหรับใครที่ ชอบการรีวิวเกมมือถือผมจะ เวลาเกมใหม่ๆผมจะมารีวิวให้ดูอยู่นะฮะก็เป็น ทุกท่านที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอะไรมานี้ กดไลค์กด Subscribe นะฮะ กดแชร์ก็ดี สวัสดีครับ